จิตคิดอย่างเดียวว่า ถ้าตายคราวนี้เราต้องการพระนิพพาน คือเราไม่หวังมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ต้องการจุดเดียวคือนิพพาน เพียงเท่านี้ท่านเรียกพระโสดาบัน สวัสดีครับ สาธุชนทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธขอนำเข้าสู่เรื่องราว เรื่องเล่าหลวงปู่ฤาษีลิงดำ รู้ได้อย่างไรว่าเข้าถึงเขตพระนิพพาน ก่อนจะไปรับฟังฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ หลวงปู่เล่าว่าการเจริญพระกรรมฐาน ก็ขอบอกไว้แต่ต้นเลย ที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำกับบรรดาท่านพุทธบริษัท คือต้องการให้ทุกคนพ้นทุกข์ การที่เราจะพ้นทุกข์จริงๆนั้นก็คือไปนิพพาน แต่ไปนิพพานนี้เสียค่าใช้จ่ายมากใช่ไหม เสียกำลังใจมาก แต่ค่อยๆไป อย่าไปแรง ถ้าไปแรงสะพานหักจะไปไม่ถึง และวิธีค่อยๆไป ก็รู้กฎเสียก่อนว่า อันดับแรกที่เราจะเข้าถึงมุมพระนิพพาน หรือว่าเข้าถึงเขตพระนิพพาน ถ้าเข้าถึงเขตพระนิพพานแล้ว เราจะไม่ถอยหลังลง นั่นคือความเป็นพระโสดาบัน หรือพระสกิทาคามี พระโสดาบันท่านให้ชื่อว่า ผู้เข้าถึงกระแสพระนิพพาน ถ้าได้พระโสดาบันแล้ว ขึ้นชื่อว่ากฎของกรรมที่เป็นอกุศลทั้งหมดที่ทำมาแล้วในกาลก่อนทั้งหมดไม่มีสิทธิ์จะดึงลงอบายภูมิ ถ้าเป็นพระโสดาบันแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ในการตกนรก เป็นเปรต เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือใครจะสละสิทธิ์ก็ได้ แต่ถึงจะสละสิทธิ์ก็สละไม่ได้ สำหรับท่านที่มีอารมณ์เข้าถึงพระโสดาบันอย่างจริงจัง ถ้าท่านได้มโนมยิทธิ ท่านไปเที่ยวในเขตของอบายภูมิโดยเฉพาะอย่างยิ่งในนรก หากว่าไปคนเดียว ไปตามลำพัง ก็จะมีเจ้าหน้าที่ เขากันไม่ให้เดินเฉียดขอบนรก ทั้งนี้เพราะพระโสดาบันซนๆ เอาขาไปแหย่ขุมนรก ไฟเขาดับหมด เขาขี้เกียจหาน้ำมันจุด น้ำมันมันแพง เป็นอันว่าไม่มีสิทธิ์ในการลงอบายภูมิ แล้วเราจะเป็นพระโสดาบันกันได้อย่างไร พระโสดาบันถ้าพูดกันตามสังโยชน์แล้ว สังโยชน์นี่ถ้าอ่านกันเฉพาะนี่ เราก็เป็นกันไม่ได้ เพราะว่าท่านบอกว่าต้องตัดสักกายทิฏฐิเด็ดขาด แต่ความจริงถ้าตัดสักกายทิฏฐิเด็ดขาดนี่เป็นพระอรหันต์ เราต้องไปดูคนที่ท่านเป็นพระโสดาบัน อย่างนางวิสาขามหาอุบาสิกา ท่านเป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุเจ็ดปี แต่พออายุสิบหกปี ท่านก็แต่งงาน ก็รวมความว่าพระโสดาบันนี่ก็เหมือนชาวบ้านชั้นดี อันดับแรกมีมรณานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ ถ้าพูดแบบนี้ยาก รู้เรื่องไหม รู้ แต่ไม่เข้าใจ ภาษาไทยไม่รู้เรื่องก็แย่สิ การมีมรณานุสติ เป็นอารมณ์ก็หมายความว่านึกถึงความตายเป็นปกติ แต่ไม่ใช่ต้องนึกถึงทุกลมหายใจเข้าออก แล้วไม่ประมาทในชีวิต คิดว่าชีวิตนี้อย่างไรมันก็ตายแน่ แล้วคิดต่อไปว่าถ้าเราจะตาย เราก็ไม่ยอมถอยหลังลงอบายภูมิ ถ้ากลับลงไปอบายภูมิ กว่าจะมาเป็นมนุษย์ มันก็อีกนานนัก ก็ถือว่าขาดทุน ฉะนั้น ท่านพวกนี้เป็นพวกที่มีสติดี เรียกว่ามีความหวังดีต่อตัวเอง หวังความสุขจึงหาทางกั้นอบายภูมิ โดยจิตมีความเคารพในพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ ด้วยความจริงใจ คือว่ามีความเคารพด้วยปัญญา แล้วก็ไม่สงสัยในความดีของพระพุทธเจ้า จุดที่เราจะเคารพ เพราะเราไม่สงสัย หลังจากนั้นก็มีศีลห้าบริสุทธิ์ ศีลห้าบริสุทธิ์ แล้วเราก็บริสุทธิ์เท่าศีลห้าด้วย เรื่องศีลห้าบริสุทธิ์นี่เคยเสียท่า เป็นนักเทศน์เสียท่ามาแล้ว เขาบอกศีลเขาบริสุทธิ์ ถ้าถามว่าบริสุทธิ์อย่างไร บอกผมเขียนใส่กระดาษเรียบร้อย เช็ดสะอาด อัดพลาสติก ใส่เซฟ ใส่กุญแจ ฝุ่นละอองไม่ถูกเลย เราเสียท่า ทีหลังไม่เอาละ ต้องพูดใหม่ ศีลบริสุทธิ์ด้วยแล้ว เราก็บริสุทธิ์เท่าศีล แต่ว่าศีลทั้งห้าข้อนี้ ถ้าเราจะละเมิด มันจะขาดจริงๆ ด้วยเจตนา ถ้าเราทำอะไรไป มันพลาดในศีลก็จริงอยู่ แต่ว่าเราไม่ได้มีเจตนาทำลาย ศีลไม่ขาด อย่างเช่นสัตว์ตัวเล็กๆ เรามองไม่เห็น เดินไปเหยียบ เราไม่มีการตั้งใจให้สัตว์ตาย เพราะไม่รู้ อันนี้ศีลไม่ขาด หรือว่าถ้าเราเห็นแต่บังเอิญก้าวเท้าไปข้างหน้ามันจวนแล้ว น้ำหนักมันทรงมาก ดึงไม่ขึ้น เพิ่งจะเห็นสัตว์จำเป็นที่จะต้องปล่อยเท้าเหยียบลงไป แล้วสัตว์ตาย แต่เจตนาเพื่อฆ่าไม่มี อันนี้ศีลก็ไม่ขาด คือศีลขาดยาก ฉะนั้นรวมความว่าพระโสดาบันก็มีการปรารภถึงความตายเป็นปกติ ไม่จำเป็นต้องทุกวัน คือมีความเห็นว่าเราจะต้องตาย คิดว่าตายแล้วเราจะไม่ยอมถอยหลัง ในเมื่อเกิดเป็นคน เราจะไม่กลับไปสู่อบายภูมิ เราจะมีพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง เราจะสร้างกำแพงกั้นอบายภูมิด้วยศีลห้า ศีลห้านี้เป็นกำแพงกั้นอบายภูมิ แล้วจิตคิดอย่างเดียวว่า ถ้าตายคราวนี้เราต้องการพระนิพพาน คือเราไม่หวังมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ไม่หวังไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม ต้องการจุดเดียวคือนิพพาน เพียงเท่านี้ท่านเรียกพระโสดาบัน ไม่ยากสำหรับคนทำได้ รับรองว่าไม่ยากแน่ แล้วอย่าลืมนะว่าศีลนี่ต้องขาดเพราะการตั้งใจทำลาย ถ้าเราไม่ตั้งใจทำลาย ถึงแม้ว่าจะเป็นจุดละเมิด เช่น ไปถูกสัตว์ตายแล้วเราไม่ได้ตั้งใจ บังเอิญโยนไม้ไป โยนของหนักไป ไม่ทราบว่ามดปลวกมันเดินอยู่ ไปถูกสัตว์ตาย อันนี้ศีลไม่ได้ขาด ถ้าหากว่าท่านเข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน ก็ถือว่าเป็นผู้เข้าถึงกระแสพระนิพพาน ตอนนี้ไม่มีทางเดินลง ที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าเป็นผู้มีคติแน่นอน คำว่ามีคติแน่นอน ก็หมายความว่า ขึ้นชื่อว่าจะถอยหลังลงอบายภูมิไม่มีอีก มีทางเดียวที่จะก้าวเข้าไปใกล้พระนิพพาน ถ้าบังเอิญชาตินี้เราเป็นพระอรหันต์ไม่ได้ ถ้าตายจากความเป็นคน ก็เป็นเทวดา หรือพรหม หากเป็นเทวดาหรือพรหมแล้ว ยังไม่มีโอกาสเป็นพระอรหันต์ ถ้าหมดบุญวาสนาบารมีในความเป็นเทวดาหรือพรหม ก็หล่นลงมา ถอยหลังมาค้างแค่มนุษย์ จะลงอบายภูมิไม่ได้ หลังจากนั้นก็บำเพ็ญบารมีต่อเพื่อพุ่งตัวขึ้น แต่ถ้าเวลานี้คือกับนี้นะ ถ้าใครเป็นพระโสดาบันแล้ว ก็จำทิวไม้ไว้ให้ดีนะ ถ้าขึ้นไปเป็นเทวดาหรือพรหมแล้ว ไม่มีโอกาสกลับมาอีก ไม่ได้มาแน่นอนแล้ว เพราะพระศรีอานท่านตรัสแล้ว เราไปฟังเทศน์เพียงแค่จบเดียว ก็เป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ไปนิพพาน ฉะนั้นก่อนที่จะตายจำทิวไม้ไว้ว่าประเทศไทยมันเป็นอย่างไร เมืองมนุษย์มันเป็นอย่างไร เมืองแขกมันเป็นอย่างไร ดูเสียให้ดีมันจะไม่ได้มาดูอีก ดูได้แต่ไม่ได้มาเห็น น่าเสียดายนะ นี่เราพูดกันถึงความมุ่งหมายของพระพุทธเจ้า ท่านต้องการให้พุทธบริษัทมีความสุข เท่านี้ก็เข้าถึงเขตพระนิพพาน เรื่องเล่าหลวงปู่ฤาษีลิงดำ รู้ได้อย่างไรว่าเข้าถึงเขตพระนิพพานก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ขอขอบคุณสาธุชนทุกท่านที่รับฟัง